ที่เราจะต้องมีก็คือนี่เลย เป็นพร้านะครับ แล้วก็ไปดูภาพบรรยากาศการฉลองหนึ่งร้อยซับของช่องเราครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง newap Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาฉลองหนึ่งร้อยซับของช่องเรานะครับปรบมือ แน่นอนครับว่าเรามาอยู่หน้าคอกแพะอย่างนี้ไม่เป็นการแบบฉลองแบบธรรมดาแน่นอนครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการและขั้นตอนของการหากิ่งสตอให้แพะนะครับผมที่เขาเรียกว่ากิ่งกระถินนั่นเองมาดูว่าวิธีการและขั้นตอนการหากิ่งสตอนะครับมันจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าครบ หนึ่งพัน ซับนะครับก็จะมีการฉลองที่มันยิ่งใหญ่อลังการมากกว่านี้แน่นอนครับผมแล้วก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมาฉลองหนึ่งร้อยซับกันก่อนนะครับด้วยวิธีการยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับผม เอ๊แล้วใครที่ยังไม่กดซับนะครับก็กดซับให้ถึงพันซับนะครับผมแล้วมาดูกันว่าการฉลอง หนึ่งพัน ซับของช่องเรามันจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหนครับผมไปดูหนึ่งร้อยซับกันก่อน แล้วก็อุปกรณ์ ที่เราจะต้องมีก็คือนี่เลย เป็นพร้านะครับแล้วก็ถุงมือด้วยกันแบบ ไม่เจ็บมือมากครับผมเป็นบูทรองเท้าบูทนี่เลย เราต้องทอกก่อน เผื่อว่ามีอะไรอยู่ข้างในครับผมคนอื่นเรียกอะไรก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผม แล้วผมเรียกว่าทอกหรือว่ายอกหรือว่าเคาะ อะไรก็ได้ครับผมแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่เลยแต่แนง คันเก่าตัวแรงของเรานะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลย ที่เราจะเอาไปให้แพะวันนี้ครับผม ก็จะเป็นต้นแบบนี้ แล้วก็หักหรือว่าตัดกับพร้าก็ได้แล้วก็ มัดผูก แล้วก็ใส่ขึ้นรถไป ให้แพะง่ายๆครับผม ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง บรรยากาศดีครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นคลอง จะมี น้ำสามารถเข้ามาได้ตรงนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งล้างนะครับ ก็จะมีกิ่งสตอเยอะ เราก็เลยเข้ามาหาในนี้ บรรยากาศแดดล่ม แดดก้ม เอ๊ะ แดดก้มลมตด เอ๊ะ แดดร่ม ลมตก นี่ บรรยากาศดี แต่ก็ร้อนไปหน่อย เนี่ยมีลม สบายมาก ชิลๆครับผม ไปหาต่อกันเลย นี่ตรงนี้ได้กิ่งหนึ่ง กิ่งใหญ่เลย ก็มาฝั่งนี้ นี่ ว้าว กอใหญ่เลย นี่เลยทุกคน ผลงาน ของเรา มาหาประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ หาได้พอประมาณไม่เยอะมาก ตอนนี้ฝนกำลังจะมาแล้ว นี่เลย กำลังลงเม็ดมาแล้วเราก็ต้องรีบกลับครับผม ลืมพาแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า ฝนมาแล้วครับผม
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงคอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้แพะเราก็น่าจะหิวมากครับผมตอนนี้เราก็จะมาทำการ เตรียมฉลองหนึ่งร้อยซับกันก่อนเราไปดูกันเลยว่า เราจะมีวิธีการฉลองกันยังไงครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จัดเตรียมอาหารสำหรับแพะเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มาดูกันเลยว่าการฉลองหนึ่งล้านซับเอ้ย <laughs> หนึ่งร้อยซับของช่องเรานะครับ ไปดูกันเลย ดูเหงื่อ ใครที่ยังไม่กดซับกดไลค์นะครับ ก็กดให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไปดูภาพบรรยากาศ อ่า การฉลองหนึ่งร้อยซับของช่องเราครับผม สาม สอง หนึ่ง โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้การฉลองหนึ่งร้อยซับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปนะครับ เราจะไปทำอะไร ที่ไหนก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน เอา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 สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ ชิบเอาไหมเอาไหมเอาไหม ชิบ